สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับผม เลขประจำวันล็อกละสี่ตัว งวดก่อนเข้าแต่เลขวิ่งนะ ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ เจ็ดเป็นหนึ่งได้เด้นี่เจ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่งเป็นเจ็ดนะครับผม ครับผมก็มาดูงวดวันที่หนึ่ง ตุลาเลยครับผม เดือนสิบ เลขล็อกประจำวันละสี่ตัว วิ่งบนล่างมีห้ามีหกมีศูนย์นะครับผม จับคู่ให้ห้าหนึ่งห้าสามห้าสี่ ห้าแปดถ้าห้ามานะครับผม ถ้าหกมาก็หกสองหกสาม หกเจ็ดหกแปดนะครับผม ถ้าศูนย์มา ก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะครับผม เลขล็อกนี่ก็เป็นสูตรโบราณอีกสูตรหนึ่งนะครับผม แต่เลขวิ่งนี้ผมก็คำนวณเองนะ ก็เลยเอาไปจับไปใส่กับเลขล็อก งวดนี้ก็คำนวณได้ห้าได้หกได้ศูนย์นะ เลยทางช่องก็เลยเอาไปจับ ครับผมคลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ถ้าไม่เตือนก็ผิดกฎ YouTube อีก ขอให้พ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจหาตัวเลขมานำเสนอนะครับผม สุดท้ายนี้ทางช่องก็มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพรหลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสน คิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผม สวัสดีครับ